เอ้ยยาว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน หายไปนานเลยสำหรับกับผม ซึ่ง ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมเจ้า Rynam และวันนี้ผมมีคำสารภาพ ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมผมไม่ลงคลิปเลยช่วงนี้ และนี่ก็เป็นเดือนใหม่แล้ว เดือนสิงหาผ่านมา8วัน ยังไม่ลงคลิปสักวันเลย คือมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม คือผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ปกติผมจะเล่นเดือนละเกมใช่ไหม ก็ ตอนทำ YouTube แรกๆก็ไปแล้ว L เดือนที่แล้วก็เป็น Valorant ซึ่งไปไม่รุ่ง พอมาเดือนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะเล่นเกมอะไร แต่รู้สึกว่ามีข่าวลางๆว่าจะมีเกมใหม่ที่เป็นเกมคล้ายๆของเกมเกนชินป่ะ ไออะไรเฟสทาวเวอร์อะไรสักอย่างแหละ เดี๋ยวไว้เกมนั้นมาวันที่11สิงหา เดี๋ยวผมจะมา cast ได้ดูแล้วกัน แต่วันนี้ เรามาเล่น LOL ก่อนดีกว่า ระหว่างรอ นะ อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยไป อู้อาจารย์โอ้โหซิมิน่ายูมิ กูตายดีกว่า มาที่เก่าเวลาเดิม เอาละ น้อยครั้งที่ผมจะ cast LOL ในตอนที่ผมเล่น AD เพราะปกติผมจะไป mid ไปก็ top แต่วันนี้เรามาประสบการณ์ของ jhin กันดีกว่า jhin ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมถนัด นะ เป็นตัว AD ตัวหนึ่งที่ผมถนัดรองลงมาจากมิดฟอร์จูน และมาพร้อมกับ skin ดำวอน jhin น่ะ ดูท่า warp เลย โคตรชอบดนตรี ชอบตอนมันดีดกีตาร์ตอน เกินนี่แหละ นี่ไง กวนตีเอาไว้ไปกวนตีนได้อยู่
Carnage, I bloom
ฆ่าเสร็จแล้วดีด
like a flower in the dawn.
โอ้ช่างมัน บิดแข้งเอ๋ยฝากดูแลเราด้วย เราต้อง เนียนไว้ก่อน ไม่เนียนแล้วบิด โอเค รอมินเนี่ยน
There is nothing for me but this.
เฮ้ย โอ้โหพลาดตัวหนึ่ง เอ้ย AD ไม่แข็งจริงกูเนี่ย ชิบหาย AD ไม่แข็งจริงๆด้วย โอ เค
I will become famous.
ตอนนี้เอาบิดแข็งเป็นโล่ก่อน
You will learn what beauty truly is.
โอ้
I've outdone myself this time.
ยิงเป้า พลาด แม่งเอ้ยยิงไม่ทัน
Why?
โอ้ชิบหาย เล่นไม่เสียจริงๆเอ ดีเนี่ย
I will not suffer this ugliness.
เฮ้ย ฮั่นแน่ นี่ไง
My work shall transcend.
โอ้ย มีแข่งขามัน ขามันทีเดียว แล้วก็ตายซะ เอาจริงๆไหมต่อให้
I provide catharsis for my clients
เอาจริงๆนะ ต่อให้ตะกี้แม่งไม่ปัก
and my victims.
control ward ต่อให้ปัก control ward แม่งก็มองไม่เห็นตัวมัน ชาโคแม่งกูไอสัตว์ กูเพิ่งเห็นว่า GP กลางแล้วเนี่ย อ้าว GP กลางก็รีบบนเหรอ เหมือนมันสับกันหรือเปล่า
The work is what matters. Each bullet is a piece of my soul.
วาง กับดัก
Each shot is a piece of me.
วางกับดักกันหมาไว้ก่อน โอ้ย อยู่มี
Breathe in the atmosphere.
หาจังหวะไปล่อมันไม่ได้เลย
Happiness is a warm
มันแทบไม่ใช้มานาส่วนเราใช้มานาหมด วิดแข้งมันก็โดนต่อรัวๆ ดูเหมือนว่าเกมนี้จะยากนะเนี่ย กล้าเข้าขนาดนี้เลย
Forward.
ที่ผ่านนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องมีชาโคมา อู้เกือบตาย
Art shall blossom.
เกือบไปแล้วกลู โอเคกลับบ้านก่อน ดีที่วางกับดักหมาเอาไว้ เฮ้ยบิดแข้งมึงทิ้งกูงี้เลยเหรอ
Art should terrify.
ไง มันไม่ดึงมันไม่มีคนดึงมาต่อ คือมึงหนีกูหมดเลย
My critics are usually short-lived.
คือหนีกูหมดเลยเหรอ โอ้โห
Prepare for
ไปไหนยูมิสโลขอยิงสักนัดได้ไหม
Is what I want to see.
สวย
Is pain.
วันหลังอย่าทิ้งกูดิ มึงทิ้งให้เอดีเดินตามหลังนะโอ้โหแม่งสุดยอดมาก
Yes.
ขอนัดสี่ใส่ป้อมหน่อย เฮ้ย สวย ชิบหายกูโดนรูทไปด้วย
This is my life.
จริงๆมันไม่ทันเพื่อน โอ้โหอาชานมาอีก กูยิงมันไม่ทัน
It should be an honor.
มันก็กลัวเราหรือเปล่า เป็นไปได้ โอ้โหกับดักหมากองไว้ตรงนี้กันพวกมาแก๊งหลัง
If I get this outfit dirty, I'm going to be so annoyed.
เดี๋ยวยังค้างนัดสีไว้อยู่ ยังค้างนัดสีไว้อยู่ ยิง อย่าชักช้าอิน อย่าชักช้าโอ้โห มึงเอาปืนฟาดหัวเลยก็ได้ชิบหายเกือบตายแล้วมึง อาคารมาเก็บงานยังไงน่าจะสู้ได้อยู่มั้ง น่าจะสู้กันได้อยู่แอบสลูด บึ้มเอาบึ้มตัดภาพยังไงบิดแข้งทีเดียวสวย
They are puppets.
มา
I pull their strings,
คันนี้อย่าพลาดคันนี้อย่าพลาด
and then
กับดักไม้หนึ่งครั้ง
they dance.
แต่รอบนี้ดันกลางยาว ดันกลางแตกยาว อย่าบวกกับมันได้ไหม
I misunderstood.
จิบ หาย อยากจะเข้าไปช่วย เจ๊
But I
โอเคสวยพี่
suppose.
รอลาดช็อตเนี่ยไม่ใช่อะไร
That
ที่ไปฆ่าเข้าเนี่ยไม่ใช่แล้วนะกลัวตาย กลัวซีเมลานพุ่งมาหานี่แหละ เลนล่างน่าจะปล่อยได้ละมาฟาร์มเลนบน จะได้ช่วยดันได้แต่ กูมาคนเดียว
I cannot be good. I must be
ตายเถอะ แจ็คมันไม่ไปไหนเลยนี่หว่า มันไม่คิดจะไปช่วยล่างช่วยมังกรช่วยนู่นช่วยนี่แม่ง จะดันป้อมบนอย่างเดียวเลย โอเคสวยได้มังกรกันอยู่ ไปอ้อมอ้อมหน่อยเข้าทางดีๆ กลัวตาย ขนาดนั้นก็ไม่ไหวมั้งคุณพี่ อุ้ย
They will gasp.
ถังนัดถังสองถังหายเลยยังไงโอ้โหนัดเล็กๆยูมี่บอกกูเกาะไม่ทัน อีพีเริ่มแรงแล้ว ที่หายเฮียแจ็ค โอ้
I must see.
บัง บัง นี่ไงบังให้เพื่อนนะ เอาดิแลกกันนะ ยังไงอากาลีบิดแข้งเกิดทันอยู่มั้ง
Breathe.
ซีบิล่ามันกันคนเดียวไม่ได้หรอก ไปแล้วกู วาร์ปหนี วางกับดักคุ้มกันภัย บิดแข้งวิ่งไล่เลยเหรอ
They're gonna live.
อุ้ย โอ้ย โทษที กูก็ไม่กล้าจะไปบังเหมือนกัน
The trigger on a loaded rifle. It whispers for us to act.
ตายแค่ตัวเดียวเองเพื่อน ดูด้วยว่ากูต้องมือกับอะไร
Prepare.
เคอร์เทนคอแม่งเลย โบง
Action
ทำคิดว่ารับกระสุนทั้งหมดนี้ได้หมดก็ เลือกเอา
requires a certain cruelty.
แต่จริงถ้าดันวนมันเหมือนกับ สวย มันเข้าไข่วะน่ะ รีบฆ่ามันก่อนยิง สวยเก็บเอ็ด จบเลย จบโดยการ GP แบก Curtain Call จบอย่างสวยงาม